ทีมนักโบราณคดีไทยสร้างผลงานระดับโลกจากการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์อายุ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ ปี ที่แหล่งโบราณคดีถ้ำลอด อำเภออปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งผ่านมา สิบห้า ปีก็สามารถจำลองใบหน้าหญิงโบราณจากโครงกระดูกมนุษย์ที่ค้นพบได้สำเร็จ จนกลายเป็นหลักฐานทางโบราณคดีสำคัญที่บ่งบอกได้ว่าในดินแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยมีมนุษย์โบราณอาศัยอยู่ในช่วงปลายยุคน้ำแข็งหรือยุคก่อนประวัติศาสตร์และกำลังจะมีการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เพื่อเชื่อมโยงกับชาติพันธุ์ของมนุษย์ในปัจจุบันด้วย ติดตามรายงานจากคุณฐปณีเอียดศรีชัยค่ะ
เชิงผาถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้ ถือเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของไทย เมื่อนักโบราณคดีขุดค้นพบวัตถุโบราณ เช่นเครื่องมือหินที่ใช้ล่าสัตว์ กระดูกสัตว์ และโครงกระดูกมนุษย์นับแสนชิ้น ใต้พื้นดินลึก หก เมตร เป็นร่องรอยประวัติศาสตร์ อายุกว่า สามหมื่นสองพัน ปี ตั้งแต่ชั้นดินก่อนมนุษย์อาศัย ชั้นดินที่มนุษย์อาศัย และ ห้าสิบ เซนติเมตรจากพื้นดิน มีการพบโครงกระดูกมนุษย์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นักวิจัยในโครงการโบราณคดีบนพื้นที่สูง โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว นำโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัศมีชูทรงเดช คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร ทำการขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ สี่ คน เมื่อนำไปประเมินค่าวิทยาศาสตร์คาร์บอน สิบสี่ พบว่ามีอายุ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ ปี ถือเป็นโครงกระดูกมนุษย์โบราณสายพันธุ์โฮโมซาเปียนซาเปียน ที่เก่าแก่ที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือของไทย และเป็นมนุษย์โบราณในช่วงปลายสมัยไพลสโตซีน หรือช่วงปลายยุคน้ำแข็ง
ผู้หญิงคนนี้ความสำคัญก็คือว่าเขาเป็น ผู้หญิงที่เราพบที่อายุเก่าแก่ที่สุดของภาคเหนือในประเทศไทยอะค่ะแล้วก็ คุณณัฐมนนะคะเป็นนักมนุษยวิทยากายภาพก็ได้ทำการศึกษาโครงกระดูกเหล่านั้นนะคะแล้วก็ ร่วมกับอาจารย์รัศมีแล้วก็ร่วมกันทำให้เกิดขึ้นเป็นเป็นหน้าที่ที่จะทำให้คนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบว่าหน้าตาของคนที่เคยอยู่ในดินแดนประเทศไทยในปัจจุบันนะคะมีหน้าตาแบบไหนแต่เรายังไม่สามารถบอกได้ว่า จะเรียกได้ว่าเป็นบรรพบุรุษคนไทยอะค่ะแต่เราจะบอกว่าเป็นคนที่อยู่ในดินแดนประเทศไทยเมื่อหมื่นกว่าปีมาแล้ว
นับเป็นการค้นพบที่สำคัญของไทยและกลายเป็นผลงานที่สำคัญของโลกเมื่อ สิบห้า ปีผ่านไปทีมนักวิจัยได้นำโครงกระดูกมนุษย์โบราณไปจำลองใบหน้าเมื่อกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อนได้เป็นผลสำเร็จ นี่เป็นโมเดลจำลองจากโครงกระดูกของผู้หญิงที่ถูกขุดค้นพบในเพิงผาถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ระบุได้ว่าในช่วงกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ปีที่ผ่านมานั้นมีคนอาศัยอยู่ที่นี่ซึ่งถือว่าเก่าแก่ที่สุดในภาคเหนือของไทยค่ะ กระบวนการจำลองใบหน้ามนุษย์โบราณอายุ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีเริ่มจากการนำโครงกระดูกมนุษย์และกระดูกมนุษย์จากหลุมศพหมายเลขสองที่ค้นพบเมื่อปี สองพันสี่สิบห้า นำไปให้ดร.สุภาพรนาคบัลลังก์นางณัฐมนผู้รีพัฒน์พงศ์คงคาสุริยฉายและผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดร.กนกนาถจินตกานนท์วิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพพบเป็นโครงกระดูกเพศหญิงอายุเมื่อเสียชีวิต ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ก่อนที่จะให้นักโปรแกรมเมอร์จากศูนย์เทคโนโลยีและวัสดุแห่งชาติหรือ เอ็ม เทค ทำ ซี ที สแกน ชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะกระดูกขากรรไกรล่างและต่อชิ้นส่วนต่างๆสร้างแบบจำลองกระโหลกศีรษะที่สมบูรณ์ของคนโบราณนำไปสร้างโมเดลต้นแบบสามมิติ
เราก็จะเป็นคนเอากระดูกเนี่ย ไปสแกนที่ศูนย์เทคโนโลยีทางทันตกรรมขั้นสูง เพื่อให้ได้ชิ้นกระดูกมา เพราะฉะนั้นถ้าเราสแกนด้วย ซี ที สแกนเสร็จปั๊บ มันก็จะได้ Data ข้อมูลที่มาเป็นสามมิติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยอะละ คือเหมือนกับว่า เรา ใช้จินตนาการและใช้ Mirror Image แล้วก็ใช้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความถูกต้องมันจะมากแค่ไหนเนี่ย เราก็ เรากะว่าประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ขั้นตอนสำคัญก่อนจะเป็นโมเดลใบหน้าหญิงโบราณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปี รองศาสตราจารย์ดรรัศมี ร่วมมือกับดรซูซานเฮย์นักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลีย จำลองใบหน้าโดยใช้หลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ วิเคราะห์จากใบหน้าคนปัจจุบันเชื้อชาติต่างๆ กว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ตัวอย่างใน ยี่สิบห้า ประเทศ และวิเคราะห์เนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อบนใบหน้า วาดภาพแบบ สอง มิติ จนได้ภาพหน้าจำลองหญิงโบราณคนนี้ เมื่อ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ ปีก่อนภาพนี้ ขณะเดียวกันรองศาสตราจารย์ดรรัศมี ได้ให้นายวัชระประยูรคำ ประติมากรใช้ศิลปะและฐานข้อมูลคนในพื้นที่สูง มาขึ้นรูปหน้าและศีรษะ
มัน
กลายเป็นหญิงที่มีหน้าตาแบบนี้
เรา ทำอย่างไรถึง
ซึ่งทั้งสองภาพมีส่วนต่างและส่วนคล้ายกันบางส่วนที่พอระบุได้ว่า
รูปที่เจอไม่เหมือน
เป็นคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกและแอฟริกาแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นบรรพบุรุษคนไทย
มันจะจะมันจะคือผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาโดยมี โดยเขาจะใช้ อ้าง
แต่มีความคล้ายคลึงกับกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ชายแดนไทยและเมียนมา ซึ่งทีมนักวิจัยกำลังนำไปพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เพื่อเทียบเคียงชาติพันธุ์ที่เป็นไปได้มากที่สุด
ในความรู้ในแง่ของวิชาการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราก็เราค้นพบมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อะค่ะ ตรงนี้มันก็เลยพอปีนี้เราเริ่มขึ้นรูปหน้าได้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเรื่องสำคัญนะคะมันช่วยให้เรารู้ว่าค่ะว่าคนหลักฐานที่เก่าที่สุด ในอย่างน้อยที่สุดในภาคเหนือเนี่ยคนเนี่ย ดั้งเดิมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะคนดั้งเดิมเนี่ยมีรูปร่างจริงๆแล้วหน้าตาคล้ายกับเรานะคะหน้าตาคล้ายกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอย่างน้อย หนึ่งหมื่นสามพัน ปีเนี่ยเรามีคนหน้าตาแบบนี้นะคะที่อยู่ในดินแดนประเทศไทย
ผลงานวิจัยเรื่องผู้หญิงในสมัยไพลสโตซีนตอนปลายจากถ้ำลอดประเทศไทย รูปหน้าคนปัจจุบัน อิทธิพลจากหน้าคนในอดีต ถูกนำไปตีพิมพ์ในวารสารชื่อดังระดับโลก Antiquity ของประเทศอังกฤษ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ที่สามารถไขปริศนา โฉมหน้ามนุษย์โบราณเมื่อกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ปี ที่อาศัยอยู่ในดินแดน อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทย และกำลังจะมีคำตอบในไม่ช้านี้ว่า หญิงโบราณคนนี้ เป็นบรรพบุรุษของชาติพันธุ์ใด ฐปณี เอศรีชัย ข่าวสามมิติ รายงาน
ที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังพบโลงไม้ที่อยู่ในถ้ำที่เรียกว่าถ้ำผีแมนเป็นจำนวนมากนะคะ ในจำนวนนั้นมีถ้ำผีแมนลงลงรักที่มีอายุกว่า สองพัน ปีค่ะ ที่นั่นนักโบราณคดีพบเป็นโลงไม้ฝังศพและโครงกระดูกมนุษย์กว่า หนึ่งร้อยสิบหก คน ถือเป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญด้วยติดตามต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ